น่ารักชาน่ารักชา โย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  โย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  โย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  นี่เอ้ยเราได้ท่าเต้นแล้วเพื่อน แก นี่เดี๋ยวจะเต้นอะโกโก้ตรงนี้ นี่นี่ นี่ เต้นแบบนี้ตรงนี้ เพื่อนเพื่อนมาเต้นนะเพื่อนมาเต้น เพื่อนเต้นเนี่ยเต้นเต้นเต้น โย โยดีเจครับเปิดเพลงหน่อยครับ โอ้ งอกงามงอกงามเดี๋ยว เขาเขียนว่าปิดร้านอ่ะเขาเขียนว่าปิดร้านเขาไม่ให้ใครเข้าจริงๆวะ แต่ขังว่าเขาไม่ได้หรอก โห ว้าว โอ้ว้าว เขาเขียนว่าไม่ให้เข้าแล้วก็เข้ากันมาหมดเลยนะ ร้านเขาสวยมากคุณจะยอมเหรอมันยอมไม่ได้อยู่แล้วปะต้องทุบทิ้งแล้วร้านสวยๆอ่ะไอหยอกหยอกหยอก โอ้ยดนตรีชอบ ยืนฟังก่อน ชอบเพลงนี้โยโย แล้วก็เราก็มีบริการอันนี้ร้านสถานีขายหอยตรงนู้นอ่ะเขาต้องบีบแต่เรียกกันไม่งั้นเขาไม่ออกมารับแขกนะ แบบนี้ <laughs> เหมาะไหมเพื่อน
ใหญ่
<laughs> ซื้อหอยหน่อย <laughs> หยิบดิ อ่ะเนี่ยได้ละ
ขอบใจนะ
ไอ้สักรอบดิ
โอ้ยการเข้าเลย
ตรงอื่นก็ได้อะตรงอื่น จะตูด เออเอาดิเอาดิเอ้ยของตกว่ะของตกว่ะเฮ้ยของตกว่ะเฮ้ยเฮ้ยของตกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แข่งกันเป็นเม่นเหรอ เออแข่งกันเป็นเม่น
โอ้ยโดนจิ้มตูดเจ็บ เออ อุ้ย เจ็บอ่ะ
พอใจไหม พอใจอะ พอใจอะ ฮะ
ใจป่ะ นกยุงว่ะ
พอใจอะ
อืมอืมอืม อีกเนี่ย อย่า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  อย่าจะถอนให้เดี๋ยวจะถอนให้ถอนให้ อย่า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 ถอนให้แล้วถอนให้แล้วเดี๋ยวถอนให้เดี๋ยวถอนขนให้แล้วอ่ะเรียบร้อยแล้ว
อืม อย่าหาทำ <chuckles>
แล้วลองความแม่นไง โอ้มันจะยิงแม่น
เราก็ลองความแม่นไป
ก็ถ้าไม่ยิงของที่ดุกดิกจะรู้ได้ไงว่ายิงแม่นหรือยิงไม่แม่นอ่ะ